ก็สวัสดีพี่ๆ FC มือใหม่หัดส่องยามเช้าทุกท่านนะครับ ก็พอดีเมื่อเช้าไปส่อง ช่อง พ่อมานะ เห็นเขาลงหลวงพ่อไปนะก็พอดีมีเหลืออยู่องค์หนึ่ง ก็เลยเอามาแบ่งปันนะครับ วันนี้มีนิยมด้วยนะ เมื่อวานเป็นอีกองค์วันนี้เป็นอีกองค์นะครับ เอาให้ชมกันทุกวันนะเพราะว่าอยากให้ FC จำพิมพ์ของวัดขวางให้ได้นะครับ เปิดมาที่องค์แรกเลยละกันมา หลวงพ่อไปนะครับจอบหล่อหลวงพ่อไป ก็ไม่พูดเยอะนะครับ ผมดูแท้ดูง่ายนะครับทุกตำหนิ เม็ดตรงไหนที่ควรจะมีผมก็ไม่ต้องบอกเนาะ รูปหล่อหลวงพ่อไป นะครับ สวยแท้ดูง่ายนะครับเปิดไว้ 4,500 บาท ถ้าใดชื่นชอบ โทรมาสอบถามได้เลยนะครับ องค์ที่2นะครับ องค์นี้เป็นสภาพใช้นะครับสำหรับท่านใดที่งบน้อยเอาไปเลี่ยมพลาสติกนะหรือว่าเลี่ยม หากรอบเงินที่ขนาด พอเขาก็ เลี่ยมได้นะครับสวยแท้ดูง่ายอีกหนึ่งองค์ ราคาย่อมเยา เอา 1,200 บาทนะครับผมรับประกันพระแท้ดูง่ายให้ไปนะครับ 1,200 บาท ถ้าสวยๆผมขายอยู่ประมาณผมปล่อยอยู่ประมาณ 3,500 ถึง 4,000 นะครับ วันนี้เอา 1,200 บาทนะครับไม่แพง ต่อมา ขออภัยนะฮะกล้องอาจจะเบี้ยวๆเต่าหลวงพ่อเงินนะครับจริงๆก็ของเก่านะ ชอบเอามาโชว์นะครับ เนื้อหาอย่างนี้นะครับสวยแท้ดูง่าย อยากแบ่งปันนะอยากแบ่งปันเฉพาะท่านที่แบบว่าชอบและศรัทธานะครับ แท้ดูง่ายคมกริบทุกจุดเลยนะครับ เปิดไว้ 4,000 นะครับ เปิดไว้ 4,000 บาท ต่อมาองค์ นี้เป็น พระเจ้าห้าพระองค์เนื้อดินนะครับ ก็ส่องกันไวๆเนาะ FC นะบางที FC ชอบดูพระ นะครับ อันนี้ก็แบ่งคุณพ่อมานะครับ เปิดไว้ไม่แพงนะครับเมื่อก่อนเปิดหลักหมื่น วันนี้ผมเปิด 4,000นะครับ เปิด 4,000 พระเจ้าห้าพระองค์เนื้อดินเก่าหลวงพ่อเงินนะครับ องค์นี้ผมก็น่าจะพูดไปแล้วเนาะนิยมฐานสูงวัดขวางนะครับ หล่อล่ำบึกสวยอย่างกาดารานะครับ เดี๋ยว ขึ้นโปสเตอร์ไว้ให้แล้วกันนะครับสำหรับท่านใดที่ดูคลิปนี้แล้วชื่นชอบหรือถูกใจ โทรสอบถามได้เลยนะครับที่เบอร์ 081 123 7716 นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ